สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATH Channel นะครับกลับพบกันอีกครั้งกับการ Reaction ครับ วันนี้เราจะมา Reaction EarthMix นะครับ E.M.S EarthMix Space นะครับผมกับ อี พี ที่ สิบ แล้ว อี พี นี้นี่เป็นการไปสวนสนุกกัน สอง คนนะครับ ตอนนี้เหมือนจะไม่ใช่โทนของการเข้าไปเรียนรู้ชีวิตของกันและกันแล้วนะครับผมหรือไปพาอีกคนไปทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ หรือสิ่งที่เขาไม่ชอบนะครับผมแต่มันเป็นการที่เหมือนกับการใช้ชีวิตร่วมกัน แล้วก็การปรับตัวเข้าหากันมากกว่า เออ เป็นแบบนั้น เพราะว่าวันนี้คงไปเล่นสวนสนุกคงต้องมีคนที่กลัวสวนกลัวเครื่องเล่นอะไรๆบ้างแหละแต่คิดว่าทั้งคู่ก็น่าจะมีสิ่งที่กลัวและไม่กลัวเหมือนเหมือนกัน เดี๋ยวต้องลองไปดูว่าจะน่ารักขนาดไหนนะครับผมกับชื่อตอนว่ากรี๊ดให้สวนสนุกจ้าว่าเขาว่าเราคือใครนะครับ กับ E M S EarthMix Space อี พี ที่ สิบ ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผมและขอบคุณทาง GMMTV ที่อนุญาตให้ทำ reaction ได้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวนี้เราไปดูด้วยกันนะครับ กับ E M S EarthMix Space ครับไปไปดูเลย เห็นเขากรี๊ดกันแบบว่าดังลั่นมาก
ไวกิ้ง
<laughs> เปิดมากรี๊ดเลยอ่ะ
ไม่ไม่จับเองขอจับเองเพราะต่อให้มันจะเป็นเพราะความซวย ก็ขอให้มันเป็นเพราะตัวเราทำตัวเราเอง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ E M S Earth Mix Space
เออใส่แว่นอย่างนี้นะน่ารักอ่ะ
อยู่บนรถตู้อีกแล้ว เราจะไปไหนกันมิก
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะไปที่
เออ
Dream World หรือว่า
โลกในความฝัน
โลกแห่งความฝัน
โอเค ต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยเป็นเทปตามใจใคร
อืม ตอนแรกเหมือนเขาจะอ่าแกล้ง
ตามใจมิก
ไม่ใช่เหมือนเขาจะแกล้งคู่
อ่า เอาแกล้งคู่อ๋อใช่ใช่
เหมือนตอนแรกเขาจะแกล้งคู่
บอกเลยว่าสิ่งที่เขาแกล้งทำอะไรผมไม่ได้ เพราะว่าสิ่งที่เขาจะพาไปเนี่ยคือสิ่งที่ผมชอบ คือเล่นเครื่องเล่นผาดโผนเรื่องแบบแบบเสี่ยวไม่ไหวแซวอ่ะ เสี่ยวไม่ไหวแซวอ่ะ
เสี่ยวไม่ไหวเนี่ย
ชอบมาก กลัวไหม
เอาตรงๆปั๊บผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบอะไรเสียวๆ ไม่ใช่
อืม
อะไรคือเสี่ยวๆก่อน
เออไม่เอาไม่ชอบเลยอ่ะผมกลัวความสูง
แล้ว กลัวอ้วกด้วยอ่ะ
ผมไม่ชอบเวียนหัวมันมึนหัวส่วนสนุกสำหรับผมเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่แบบไม่ใช่อ่ะอันหนึ่งนะ
มันไม่เหมาะกันเลย มันไม่เข้ากันเลยอย่างเงี้ยเหรอ
มันมีแดดผมร้อนผมเป็นคนขี้ร้อน
โอเค
สองมันเวียนหัวสามมันสูง
อืม อืม เวียนหัว
เขาบอกว่ายิ่งสูงยิ่งอะไร
ยิ่งหนาว
กลัวแดดแล้วก็ไม่ชอบความสูง
อืมแต่หนาวไหม
เจียว
<laughs>
สี่คือคนมันเยอะตอนเด็กอ่ะที่บ้านพามาจากลำปาง
ในในอู้เหนือสักกำ
อู้เหนือสมัยตะกอนนะครับ
ครับ
อ่าบอกกับแม่พามาที่สวนสนุก
พ่อกับแม่ปามา
ที่สวนสนุกสมัยห้าหก
สมัยละ
สวน
ขวบ
ออน
สนุก
จำได้ว่าต้องไปเล่นไอ้อย่างก็ที่มันเป็นไอ้ไอ้อย่างที่มัน
เฮอริเคนไวกิ้ง
ไอ้ที่ บาดใจบาดใจอันที่มันแบบเหมือนนี่มันอย่าง
ไวกิ้ง
อย่างอย่าง
roller coaster
เออ
รถไฟเหาะ
roller coaster
ใช่ใช่ใช่แล้วด้วยความใจกล้าของเราพี่รู้ป่ะผมเล่นอะไร
อะไร
ปั่นเป็ดปั่นเป็ดกับพ่อเพราะว่ากลัวอ่ะพี่เอิร์ธอ่ะ
รอดไปรอดไป เคยไปไปตอนเด็กๆแล้วก็ตอนมัธยมอะไรเงี้ยตอนแรกไปกับพวกญาติๆพอตอนที่สองไปกับเพื่อนใช่
อ่า มีอะไรที่น่าจดจำเกี่ยวกับ Dream World ไหม
น่าจดจำกันมาก
แบบอาจจะอ้วกอะอาจจะแบบว่า
โอเคมีมีแต่เราไม่ได้อ้วกเองเพื่อนที่นั่งข้างอ้วกมันเป็นเฮอริเคนเฮอริเคนที่เป็นหมุนๆใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเออก็เห็นแบบปฏิกิริยาแล้วว่าแบบมันกลัวมากแล้วพอแบบเขาหมุนได้ประมาณสักสี่ห้ารอบเพื่อนคืออย่างเงี้ย
เหรอ
แล้วเนี่ยนั่งอยู่ข้างๆมึงอย่าเพิ่งเอามือช่วยปิดปากกันก่อน จริงมืออย่าเพิ่งอ้วกเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าถ้าอ้วกมันจะแบบมาแบบมาหมดเลยอ่ะใช่มันจะสเปซไปหมดเลยอ่ะ
เออ
นี่เลยแบบช่วยเอามืออ่ะ เอามือเอามือที่แบบว่าเอามือที่เกาะกับที่อ่าที่เขาเรียกว่าที่
ใหญ่ๆมากอ่ะ
safe อ่ะเอาไว้ช่วยปิดปากเพื่อนว่ามึงอดทนไว้แป๊บนึง
วันเนี้ยมีแววอยู่วันเนี้ยมีแววน่าจะได้ช่วยกันอยู่
แล้วพอแบบมันทนมันก็ทนนะทนจนแบบว่าเล่นเสร็จก็คือแบบเอาไปอ้วกเลยเนี่ยอ้วกตามเพราะว่าเห็นมันอ้วกอ่ะ
เสร็จอะ ใช่เวลาคนเราอ้วกไม่จะอ้วกตามเว้ย
เออ ใช่ก็มีเล็ดอยู่แบบ ซอกล่องมืออ่ะ โอเค
เราไม่ได้
ก็คุยกันบ้าง เดี๋ยวเขามันโย
เอาจริงๆป่ะอีมาที่นั่งแล้วหมุนหมุนหมุนกูยังเวียนหัวเลยกูไม่อยากรู้เลยคิดเลยกูไปเล่นอย่างอื่นกูจะเป็นยังไง
อุ้ยนึกสภาพไม่ออกอ่ะคือแบบเล่นไอ้หมุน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 แล้วอ้วกไปด้วยแบบโอ้โห
เย้
เย้
ยังเราถึงแล้วนะครับสวนสนุกดรีมเวิลด์
ก็คือทีมงานตั้งใจแกงสองคนแต่กลายว่าวันนี้มันจะแกงมิกเนาะ
เฮ้ยตื่นเต้นหน่อยดิ รู้สึกไงบ้างรู้สึกแบบเห็นเครื่องเล่นแล้วมันหวาดเสียวก่อนเลยไหม
ไม่ต้องเห็นเครื่องเล่นค่ะตลอดทางเดินการเดินทางที่ผ่านมาจะอ้วกตลอดทางเลยจ้ะ
ตอนเนี้ย เป็นเพราะว่า
เพราะเป็นคนกลัวไปก่อน
กลัวไปก่อน
กลัวไปก่อน
มีกับเป็นคนเวียนหัวง่ายแค่กลิ่นกลิ่นเปลี่ยนนิดเดียวเราก็รู้สึกว่าเวียนหัวแล้วอะ
เออ อ่าฮะต้องลองดูแล้วกันว่าจะอ้วกหรือไม่อ้วกสองคนเนี่ย <laughs> แต่วันนี้เขามีซองซองท้าเป็นท้าตายให้พวกเรามีห้าซองในซองน่ะมีเครื่องเล่นที่เขาจะวางไว้ให้เขาเขาจะให้เลือกให้เราเลือกแต่เราไม่สามารถเลือกเองได้เราต้องจับฉลากแล้ววันนี้เราจะมี
แล้ววัน
challenge ให้ทีมงานคนที่มาเนี่ยถ้าใครเล่นกับเราอะให้คนละพัน
ฉัน เพราะวันนี้เป็นวันปีใหม่เราจะแจกเงินกันคนละเกมละพันถ้าเกิดมีใครเล่นกับเราใครขึ้นก็
ใช่ เกมละพัน ใช่ โอเค
แต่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 
เรามีโควต้าให้คนละสองพันหมายหมายถึงว่าคนละพันแต่สี่คนก็
คนละพัน
เออสองมิกสอง
อ่าคนละพัน
เออ
ฮะ
<laughs> จริงเหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับช้า <laughs> เอาล่ะ
เอาไง
ถ้าเกิดวันนี้
เป็นวันแจกเงิน
เออจะพูดอะไรวะ
ถ้าเกิดวันนี้อะไรถ้าเกิดวันนี้มิกอ้วก
พูดอะไรไม่รู้อ่ะ
เมียกเมียก
โอ้
มิกก็จะ
พูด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 
เลี้ยงข้าวทุกคน
โอ้ย
เป็นไรเอ่ย
จับเลยไหม
เฮ้ย
เอาเอามิกเลือกก่อนหนึ่งสองสามมิกเลือก
เวลาคิดไม่ออกก็ต้องกอดพี่เอิร์ธ
ไม่ไม่อยากเป็นคนเลือกคนเนี้ย
หนึ่งถึงห้าอ่าสามละกัน
อ่า
<laughs> ไวกิ้งเหรอ
ไวไวกิ้ง โอ้ยไวกิ้ง
โอ้ย กูว่าแล้วสีขาวอัปมงคล
ตลกเวลาแบบว่าน้องมิก กรีดอ่ะ
ไปกันเลย
โอ้ย
รู้สึกนึกถึงตอนแบบ Safe House อ่ะ
ดีกว่าเพื่อไม่การเสียเวลา จะได้อ้วกเร็ว เอาล่ะเรากำลังเดินทางไปไวกิ้งนะ
เป็นไหวจริง
บอกเลยว่าเทปนี้ไม่ตามใจใครทีมงาน
ไม่ตามใจใครเลย
ทีมงานคือแบบแรงมาก
ตอนผมมาดรีมเวิลด์ครั้งแรกอ่ะพ่อผมก็ชวนมาเล่นไวกิ้งอย่างนี้แหละแล้วนี่ก็ไม่อยากเล่นเนี่ยไม่ชอบไง ก็เลย ร้องไห้ไปเลยแล้วพ่อก็เลยพาไปปั่นเป็ดแทนอันเนี้ยจำได้
เป็นคนที่เล่นเครื่องเล่นได้เยอะที่สุดทุกรูปแบบเลยนะไม่
ช่วยด้วย
อะไรอ่ะ
เคยเสียวอะไรเลยแต่เป็นเล่นไวกิ้งได้อย่างเดียวจริงๆ
น้องโตแล้วนะ
อ๋อเหรอ
สอง
เอาจริงป้าสวนสนุกกับผมเนี่ยไม่ใช่ของคู่กันเหรอเว้ย
แล้วอะไรคู่กับคุณ
ร้านอาหาร
เอิร์ธ
<laughs> นึกว่าผม
อ้า
โอ้ย
ว้าว
หนึ่งดอกหนึ่งดอกหนึ่งดอก
เอามาหนึ่งดอก
ไวกิ้งเป็นเครื่องเล่นที่เล่นไม่ได้เลยอ่ะคือเวลาเล่นเข้าไปมันเหมือนท้องจะ
เอาล่ะเอาล่ะเรามาถึงไวกิ้งแล้ว
หายอ่ะ เลยก็อยากจะอ้วก
เออ
แต่คนเยอะมาก
ทันทีอ่ะ
และอย่างเงี้ย อันนี้คืออะไร
คนเยอะคนหมุนเหรอ คนอะไร
ไม่ใช่อันนี้กิ้งไว
กิ้ง
จริงไหว
ตอนนี้ มิกไปเก้าสิบสาม
ดูรู้ได้ไง
เหรอ
เฮ้ย
แต่เราจะตื่นเต้นมากกว่านั้น
ถ้าอยู่ขึ้นบนใช่ไหม
ถ้าเรารู้ว่าใครได้เล่นอันนี้
เราลองดูกันว่าใครจะเป็นคนเล่น
ร้องไห้แล้วอ่ะ
อ่ะมิกจับมิกจับมิกจับ
ไม่เอากูดวงไม่ดี ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่จับเองขอจับเอง
เออ
เพราะต่อให้มันจะเป็นเพราะความซวยก็ขอให้มันเป็นเพราะตัวเราทำตัวเราเอง
เออ
ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอเท่ากับเธอทำตัวของเธอเอง
เออ
ทำตัวเองทำตัวเองชัดๆ
ต่อให้มันจะเป็นเพราะความซวยก็ขอให้มันเป็นเพราะตัวเราทำตัวเราเอง
ไวกิ้งเลย
ในรายชื่อมันคือมีเอิร์ธ มิกเอิร์ธมิกคู่กัน
ไม่มิสเดี่ยว <laughs> อันเนี้ย
เปิดมาก่อนว่ามีอะไรบ้าง
เปิดเองเลย
ถ้ามีแต่มิกมิกมิกเนี่ยจะจะหยี
นี่ไง
อ่า
นี่ไง
แล้วกูจับแม่นแม่นเนาะ
นี่ไง ยินดีด้วยประเดิมเลยคนแรกเครื่องแรก
เอาไม่เอาได้ไหมไม่ไหวอันนี้อ่ะ
ถ้าผมเล่นนะคุณให้พันหนึ่งนะ
ถ้าเกิดพี่เอิร์ธเล่นด้วยเนี่ยผมจะให้คนละสองร้อย
อ้าว
ทุกคนคนละสองร้อย
เออเอิร์ธก็เล่นกับน้องหน่อย
เพื่อทีมงานผมเล่นให้ก็ได้ พูดแล้วนะ
เล่นเล่นแทนฉันนะ
ไม่เล่นทั้งสองคนไงเล่นคู่
ไม่เอา
ถ้าเล่นถ้าเล่นแทนฉันน่ะคนละพัน
เออกูจ่าย
บ้าเหรอพันสองพันสามพันสี่พันหกพัน
หกพันเลยนะ
คุณจะจ่ายเหรอ
ผมขอแจกคนละสองร้อยพี่เอิร์ธขึ้นไปกับผมด้วย
เออก็อยากขึ้นไป
ไม่อยากพูดเยอะเลยอ่ะ
protect น้องแหละปกป้องน้อง
กูอ้วกอ่ะ บอกเลยว่าสิ่งที่เขาแกล้งทำอะไรผมไม่ได้ไม่เป็นไรมีแมสอยู่มีแมสกั้นอยู่ถ้าอ้วก
เอามือปิดปากน้องเวลาอ้วกไม่ใช่
<laughs> ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย
อ๋อแต่นี้เขาไม่ต้องกลัวอ้วกนะเพราะอ้วกก็คือลงมาร์ก
โอ้
จังหวะเนี้ยมันคือจังหวะที่อยากจะอ้วก โอ๊ย มันต้องกอดแขนคนข้างๆนึกถึงเราไปกับแฟน ส่วนก่อนไปกับแฟนคือต้องกอดแขนแบบนี้เลย สงสาร
ไม่เอา ปล่อยกูลง
ไปกูหรอก เนี่ยจังหวะตอนเนี้ยคือแบบ หน้ามืดอะจะอ้วกอะอย่างเงี้ย ตามตามมิกไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวนะ จะอ้วก เป็นไงบ้างมิก
ก็ไม่เท่าไหร่ป่ะ
นั่งนั่งน้องทางนี้
ก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ
จริงเหรอ
ไม่เอาแล้ว ปล่อยกูลง
บอกเลยว่าเสียวมากเพราะว่ามันยิ่งสูงยิ่งเสียวอะตอนแรกลืมตาอยู่ดีๆพอมันสูงขึ้นเรื่อยๆต้องหลับตาเพราะไม่งั้น มันยิ่งจะอ้วก
ไอตอนนี้อีกฝั่งหนึ่งมันแกว่งขึ้นไปอ่ะเราแบบไม่เท่าไหร่นะแต่จังหวะที่ของเราแกว่งเองแล้วเรามอง
แกว่งขึ้นอ่ะ
อย่างเงี้ยน่ากลัวมาก เสียวเลยขนาดนั่งอยู่แบบไม่ได้แบบไม่ได้ปลายมากยังเสียว
มันกลัวหลุดออกมาจาก
เสียวไม่ไหวแซวอ่ะ
เลยอ่ะ
อีที่กั้นน่ะ
เจอเครื่องเล่นต่อไปครับ
จับฉลากเลยดีกว่ามาพงมาพักอะไรกันเล่นเลยดีกว่า
มามิกเป็นคนจับหรือให้เอิร์ธ
ไม่จับเอง
อ่า four number four
ไม่เลือกค่ะสี่ใช่ไหมอ่ะ
แล้วแต่มีแล้วแต่มี
อุ้ย
อันนี้แล้วแต่จริงๆนะเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนได้นะ
มิก มิกมิกเลือกหมายเลขสี่แล้ว
แสดงว่ามันต้องเป็นที่ซอฟต์
จะอ้วกเออเออ
สกายโคสเตอร์
อ่ะอ่ะมาจับฉลากกันอีกครั้งหนึ่งว่าใครจะเป็นคนเล่น
ผมขอจับดีกว่า
อ่ะคุณจับไปแล้วผมจับบ้าง มิก เอิร์ธ
มิกบวกเอิร์ธ
ผู้ที่เล่นคือเป็นเอิร์ธกับมิก เอาล่ะเอาล่ะ เรามาถึงเครื่องเล่นที่สองแล้ว
แต่จริงๆไวกิ้งเนี่ยเป็นเครื่องเล่นที่เรียกเหมาะกับ
อันนี้เครื่องเล่นที่สองคือ Sky อะไร
สกายสกาย
เล่นกับแฟนสุดแล้วนะ
Coaster
วอล์ก
เพราะว่ามันเป็นมันกอดแขน
Sky Coaster
สกาย coaster นะครับ
ได้
อันนี้มีตำนาน ตำนานตอนเด็กๆเนี่ยเคยพ่อเคยจะพามาเล่น
ไม่เสร็จสักทีเหรอ
แล้วจำได้ว่าตอนนั้นเด็กมากร้องไห้ร้องไห้หนักเลยเพราะว่าไม่เอาไม่เล่นกลัวไม่ชอบอะไรเงี้ยจนวันนี้เราได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
เออ เล่นอีกครั้งหนึ่ง หนึ่ง
เลยว่าชีวิตนี้จะได้ต้องมาเล่นจริง
เล่นจริงๆไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก
ๆไม่นะกลัวแต่เมื่อกี้แกก็กรี๊ดไม่ไหวเหมือนกันนะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะเป็นยังไงนะฮะ
อย่างพวกเนี้ยเห็นไหมถ้าไปเล่นเนี่ยมันไปกอดแขนข้างๆไม่ได้ไวกิ้งเนี่ยบอกเราเล่นกับแฟนสุดนะ แต่อย่าไปนั่งหลังสุดนะนั่งกลาง
กำลังจะเล่นเครื่องเล่นจริงๆแล้วตอนนี้
ๆนั่งหลังสุดนี่เหมือนจะหลุดออกมาจาก
ใช่ ไหวไหม
ไม่รู้ว่าไม่อยากเล่น
ที่นั่ง
ลองดูกันว่าใครจะไหวหรือไม่ไหวใครจะอ้วกหรือไม่อ้วก
แต่คุณไม่กลัวนี่
ไม่กลัวตอนนี้คือจะเวียนหัวนิดนึง
อย่าเพิ่งเวียนจ้ะยังไม่เริ่ม
ไปกันเลย
โอ้ยไม่อยากเล่นนะกลัว
เออมาดิวะ
โอ
เออ้โอ้
ได้แล้วนะ
ย เออโอ้ย
นี่ทีมงานติดกล้องเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ใครกรี๊ดวะ นี่เอิร์ธปะ ร่างออกจากวิญญาณออกจากร่าง
อ่า Sky Coaster ไม่ค่อยเท่าไหร่ ไวกิ้งคือให้ที่หนึ่งอยู่ตอนนี้เป็นไงบ้าง
หมวยกิ้งน่ากลัวสุดแล้วบอกแล้ว
ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมอ๋อคนเขาหลับตาหมดเลยเขาไม่ลืมตาเลย จะอ้วกไหมนี่มีถุงพร้อม ไหวอยู่ไหวอยู่เหลืออีกหนึ่งใช่ป่ะ
วันนี้พิธีกรเดี่ยวยืนหนึ่งยืนคนเดียวไม่ยืนด้วยจ้าวันนี้
ยืนคนเดียว มาเดี๋ยวเอิร์ธหยิบเองผมเลือกหมายเลขหนึ่ง จะเป็นอะไร เมืองหิมะ พอยังชั่วหน่อย
หุ่น ซอฟซอฟ
เอาลองดูอามิกจับ
ก็คงไม่หยิบได้มีคนเดียวหรอกนะ
อามิกจับ ลองดูลองดู ต้องเสี่ยงดวงดู เออ
แล้วแต่พี่เอิร์ธจะกรุณา
จ้างเพื่อนเปล่า ไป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 เดี๋ยวไปด้วยกันไป เรามาถึงแล้วหนาวไหม
เราอ่ะเกิดที่ฮอกไกโดไงเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยที่นี่ก็ไม่ได้หนาวขนาดนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณเอิร์ธอ่ะคุณหนาวไหม
อ๋อ ผมเกิดที่ขั้วโลกเหนือ
นี่เพื่อนคุณถูกไหม
นี่อันนั้นไม่อันนี้ไม่ใช่ผมอันนี้อันนี้ผม
เหรอคุณเป็นแมมมอส
มาเราไปเล่นสไลเดอร์กัน
คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เรากำลังจะขึ้นไปเล่นสไลเดอร์กันนะครับในเมืองน้ำแข็ง เออจริงปะเย็นเย็นแบบเย็นมากแล้ววันนี้คือใส่ตุ้มหูมาคือเย็นไม่ไหวนี่เป็นครั้งแรกที่ผมมาเล่นเมืองน้ำแข็งที่ดรีมเวิลด์
ตื่นเต้นเหมือนกันนะนี่คือครั้งแรกที่ได้เล่นนะเนี่ย
เพิ่งเห็นว่าคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยปกติไปคนไม่น่าเยอะขนาดนี้
โหหนาว
นี่แสดงว่าคนมามาเยอะเหมือนกันนะเพราะคน
อ้าว
เอาเลยเหรอ
อาจจะคิดถึงบรรยากาศเมืองนอกแล้วเลยมาเล่นที่นี่แทน
เออ เออ ช่วยกูด้วย เออ คุมอะไรไม่ได้เลย หนาวคุมเลยก็ไม่ได้
โอ้แค่นี้ยังน้อยไปไม่โหดเลย
เป็นการเล่นที่ทรมานที่สุดแล้วตั้งแต่เล่นมาวันนี้
หนาวเหรอ
มันเย็นอ่ะเอาล่ะ เดี๋ยวเล่นรอบสอง
รอบสองครับ
round two
หนาวจริงหนาวหูแข็ง หูไม่มีความรู้สึกแล้วอ่ะ
ว่าเขาไล่เราแล้ว
ไปบายไปแล้ว
ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย
เย้เอาล่ะเอาล่ะ
เอาล่ะเอาล่ะคือไม่รู้จะพูดอะไรต่อ
เราเล่นไปแล้วสามเครื่องเล่นเครื่องแรกไวกิ้งเครื่องที่สองสกายโคสเตอร์เครื่องที่สามอะไรฮะ
coaster เมืองหิมะ
เมืองหิมะชอบอันไหน
อ่ะ ไวกิ้งเนี่ยคือจะเล่นกับความ
เซล
หวาดเสียวความเสียว
มีแบบเซลไม่ไหวแล้ว
เล่นกับความสูงความ
ความเจ๋ว
ใช่
ท้าทายในใจคุณอันที่สองคือ
ความท้าทายในใจคุณ
Sky Coaster
สกายโคสเตอร์
ก็คือเล่นกับความเร็วเอาจริงปะผมว่าคุณหลายๆคนน่าจะเป็นเหมือนนี้คือกลัว roller coaster
หรอนี่
ใช่
นี่เฉยๆ
มันเร็วอ่ะมันสูงอย่างเงี้ยแต่คือรอบนี้ผมเล่นแล้วผมไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะผมหลับตา
ฉันเฉย
มาถึงบ้านหิมะเมืองหิมะเป็นไง
เมืองหิมะ ถ้าถามว่าชอบอันไหนน้อยสุดคือเมืองหิมะนะ
เพราะว่าอะไร
ผมไม่ชอบความเย็นที่มันแบบเจ็บนิ้วเจ็บมืออ่ะมันเจ็บ
แห้งๆมันแห้ง
ๆอืม
นิ้วเจ็บมือเจ็บเท้า
ๆส่วนผมผมชอบไวกิ้งเพราะว่ามันเสียวดีมันเสียว
มันเสียวเหรอ
มันเสียวไส้
แต่ถ้าถามผมนะผมก็ชอบไวกิ้งมากที่สุดผมรู้สึกว่าเออเปล่ามันเล่นเล่นนานดี
มันเสียวใช่ปะ เอาล่ะเอาล่ะมา recap มิกกันดีกว่าพอเห็นมาตอนแรกบอกว่าเอ้ยเล่นไม่ได้แน่เลยเดี๋ยวจะอ้วกเดี๋ยวจะปวดหัวแต่คุณก็เล่นมาได้ทั้งสามสามเครื่องเล่น
<laughs> อืม ตอนแรกๆคือกลัวมากเพราะรู้สึกว่าวันนี้ไม่พร้อม
ไม่พร้อมเพราะว่าพักผ่อนน้อย
เมื่อคืน พักผ่อนน้อยแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเรามีความแบบว่ากระอักกระอ่วนของกระเพาะเหมือนต้องการที่จะบีบคอนเทนต์ออกมาแบบร่างกายดูไม่พร้อมพร้อมที่จะสำรอกอาหารออกมาแต่ปรากฏว่าพอเล่นขึ้นมาจริงๆอ่ะเฮ้ยมัน
เออ สำรอก ก็ได้อยู่
ไม่น่ากลัวนะผมว่ามันน่าจะเป็นเพราะความกลัวตอนเด็กทำให้ผมเนี่ยไม่มาไม่มาแบบ
ไม่
สวนสนุกมันทำให้เรากลัวแล้วเราก็มาไม่ชอบอะไรแบบนี้เลย
อ๋อ
ถ้าไปดำน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ปะ
เออแสดงว่าถ้าไปดำน้ำก็ได้เปล่า
แต่ล่าสุดนะจ๊ะฉันไปถ่ายละครมา
ยังไง
ฉันได้ดำน้ำจ้า
อ๋อเหยอะเหยอะ
เป็นแม่น้ำหรือว่าเป็นทะเลหรือว่าเป็นสระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำ <laughs> เฮ้ยแต่ว่าเออมันก็ทำให้เราไม่น่ากลัวอะไรมากอ่ะ
สระว่ายน้ำ
ไม่น่ากลัวเลยบ้าง
<laughs> อะไรนะเอาใหม่ดิ <laughs> ทำให้เรากล้ามากขึ้น
เออทำให้เรากล้ามากขึ้น
เอออะไรที่เกี่ยวกับน้ำงี้เพราะปกติคุณกลัวแบบว่าน้ำใช่ไหมเวลาไปทะเลก็ไม่ลงไม่ลงไปอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
อืมกลัวน้ำด้วยเหรอมิก
เออแต่นี่คุณก็ กล้าลง
จริงๆผมกลัวน้ำกลัวความสูงแต่วันนี้ที่เล่นมาคือเล่นสูงทุกอย่างเลย
กลัวน้ำเหรอ นี่ได้หมดเลย
คุณไม่เคยกลัวอะไรเลยเหรอ
อะไรที่มันแบบว่ามันเสียวๆอ่ะนี่ชอบนี่ชอบความเสียวเป็นคนชอบท้าทายแล้วก็เป็นคนชอบอะไรที่มันแบบว่าดู danger
ทุกครั้งที่เอิร์ธพูดความชอบความเสี่ยวในฉัน
ทำไมต้อง danger
อื้อ
ดูน่าอันตราย
อ๋อ
หือ
อะไรอย่างงี้
โอ
ได้
ชอบชอบ
เค
เพราะฉะนั้นเครื่องเล่นต่อไปคือการ
อะไรฮะ
ว่ายน้ำตรงนี้ไปขึ้นเป็ดตรงนู้น
อ่ะเล่นเองเลยจ้า
จับฉลากเออลองจับดูไหมปิดท้ายแล้วด้วย
ว่ายน้ำเหรอ
อยากมาเช็คดวงว่าเฮ้ยใครมันจะดวงซวยได้ขนาดนั้นวะ
เอ
เออ
อ
ถ้าสมมติว่าต้องเล่นเครื่องเล่นที่เสี่ยงที่สุดจะเป็นใครวันนี้
ถ้าผม เออถ้า
เออ
คือผมเนี่ยต้องบอกเลยนะเวลาจับหรือว่าทำอะไรก็ตามอ่ะ
เออ
เราไม่จะเป็นคนที่สวยที่สุดสวยที่สุดเลยเว้ย
อ๋อเหรอ
อ่ะ
สีขาวมันเกี่ยวกับสีขาวแหละ
ไม่น่าจะให้สีขาวน่าจะตัวกูนี่แหละตัวตัวซวยอยู่
พวกผมสองคนขอฝากรายการนะครับ E M S Earth Mix Space ด้วยนะครับ
ทุกศุกร์เว้นศุกร์เวลาสิบแปดนาฬิกานะครับทาง
ใส่เสื้อสีขาวหรือเปล่าแบบเสื้อสีขาวไม่ใช่
ครับผม
YouTube ของ GMMTV ครับผม
แบบเสื้อมงคลวันนั้น
ครับฝากด้วยนะครับ E M S Earth Mix Space
เอิร์ธมิกซ์สเป ซ คือเทปนี้เป็นเทปแรกของรายการเราช่วงมกราคม
ว่า อ่า
ให้คุณอวยพรเด็กๆดีกว่าเป็นแบบว่าของขวัญวันเด็ก
ก็ขอให้น้องๆนะครับถ้าว่างๆก็มาเล่นได้ทางที่ดรีมเวิลด์นะครับผม
อืม
อืม
แล้วก็ขอให้น้องๆเล่นอย่างปลอดภัยแล้วก็เล่นอย่างสนุกสนานนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้คนอาจจะอยู่บ้านกันหรือว่าอาจจะออกไปข้างนอกก็ระวังตัวด้วยนะครับ safe ๆนะฮะแล้วก็ขอให้น้องๆทุกคนครับมีความสุขโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่เจริญเจริญแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่ดีๆนะครับผม
อืม อืม อืม
เอ็นทูกับเวฟ
สาธุ E M S Earth Mix Space
ก็อาทิตย์นี้ก็เป็นแบบครับจริงๆก็ อี พี นี้เหมือนกับอวยพรวันเด็กเนาะเหมือนกับมาย้อนวันวานมาความเป็นแบบของความเป็นเด็กนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วเขาไม่มีสปอนเซอร์เข้าด้วย อี พี นี้ก็ถือว่า เป็นความน่ารักของทั้งสองคนแบบเต็มๆนะครับผมที่ออกมาเล่นเครื่องเล่นกันแล้วทำให้รู้สึกว่าเออจริงๆนมมีเขากลัวหลายอย่างนะกลัวความสูงเอยกลัวน้ำเอยกลัวหลายอย่างเลยแล้วก็กลัวของเสียวๆด้วยนะครับผมซึ่งพี่เอิร์ธเนี่ยเขากับชอบความเสียวๆนี่ก็เดี๋ยวต้องไปหาจุด balance กันความเสียวกันนะครับว่าใครจะชอบแบบไหนอะไรอย่างนี้เออแต่พี่เอิร์ธเนี่ยดูเหมือนไม่กลัวเลยนะแต่เวลาตอนเล่นนี่กรี๊ดทุกอันนะกรี๊ดสุดด้วยนะบางทีมันมีกรี๊ดแบบจังหวะอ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 ย่างงี้ด้วยนะแต่คือแบบงงมากว่าใครกรี๊ดเมื่อกี้นั่นแบบไอตอนที่เล่น Sky Coaster เสียงใครกรี๊ดวะรู้สึกเป็นเสียงเอิร์ธนะไม่ได้เสียงมิกเออตลกดีอ่ะคือไม่กลัวหรอกแต่กรี๊ดสุดเหมือนกัน อ่ะก็ถือว่าเป็น อี พี ที่ดูแล้วก็น่ารักนะครับผมดูแล้วก็อมยิ้มนะครับโอ้โห อี พี นี้ขำจริงๆน่ารักมากๆนะก็โอเคก็ถือว่าเดี๋ยวรอมาดูกันต่อในเทปหน้า อี พี ที่สิบเอ็ดของ EarthMix Space ว่าเขาจะไปทำอะไรกันอีกเหมือน อี พี นี้จะมาทำกิจกรรมด้วยกันหรือว่าจะมาแกล้งทั้งคู่กลายๆเป็นแกงน่าจะแกล้งมิกคนเดียวเหมือนพี่เอิร์ธจะชอบมากกว่าอะไรเงี้ยอ่ะ อี พี หน้าอาจจะเห็นแกงเอิร์ธบ้างแล้วว่าแกงเอิร์ธจะมีอะไรอีกนะครับผมโอเควันนี้ขอบคุณนะคะที่มาติดตามกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับติดตามได้เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้ไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบาย